โอเคนะ สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับ ออฟโรดนะครับผมพวกเราจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาครับ
รักไม่รู้ภาษาครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาดู musical
ครับผมมาดู musical ก็จริงๆมันเป็นความรักที่เหมือนจะหวานก็ไม่เหมือนจะขมก็ไม่มันรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกว่ามันทำให้เราคิดตามเหมือนเราถ้าเราเป็นแคทเธอรีนเราจะเลือก ยังไงแล้วก็ได้เห็นแบบแต่ละครมันแบบมีเหตุผลยังไงว่าแบบทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แล้วก็แบบจุดจบมันเป็นยังไงต้องให้ทุกคนมาดูเองดีกว่าเออ
ก่อนอื่นในฐานะศิลปินท่านหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นเกียรติมากที่ได้มาดูการแสดงมันเป็นครั้งแรกที่ได้มาดูเป็นแนวบรอดเวย์เลยเป็น
ครับ
international musical แล้วเรารู้สึกว่า แค่คำแรกที่ได้ยินมามันค่อนข้างตื้นตันมากเพราะว่าเราเองในฐานะนักร้องอ่ะครั้งหนึ่งก็อยากได้ยินอะไรที่เป็นบรอดเวย์จากหูแล้ว แค่นั้นเลยครับไม่แค่ได้เห็นถึง พี่ๆนักแสดง actor ที่มาแสดงบนเวที performer เราทึ่งใน perform ของเขาแล้วเรารู้สึกแบบตื้นตันมากๆที่เราได้เห็นการแสดงนี้ยังไม่รวมถึงในเรื่องนะ
อืม
จะร้องไห้แล้วเนี่ย เสร็จปุ๊บเราได้มาดูถึงเรื่องราวต่างๆในเรื่องของ Waterfall อีกมันค่อนข้าง ทำให้เรารู้สึกอินและร่วมไปด้วยเป็นเรื่องของความรักอย่างที่บอกผม
อืม
sensitive กับความรักมาก
เออ
ใช่มันก็จะแบบนิดนึง
เออน้ำตาไหลอะเออร้องไห้ตลอดเลย
ยังร้องไห้ไม่เสร็จเลย ต้องออกมาอีกแล้วเนี่ย บอกว่ามารัชดาลัยเธียเตอร์ทีไรได้น้ำตาพี่อู๋ทุกทีเลย
เออ จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ มันบรรยากาศมันดีมากเลยเนื้อเรื่องก็ดีแล้วก็ฉากก็สวยยิ่ง Waterfall คือตะโกนว่า Waterfall จริงๆคือเป็นฉากน้ำตกที่
ฉากน้ำตก
ยังติดตาตึงใจอยู่เลยแบบรู้สึกประทับใจมากกับการที่เขาแบบทุ่มเทในการที่จะทำแบบฉากนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นฉากที่สวยงาม แบบเป็นฉากบอกรักที่ คือ โคตรโรแมนติกอ่ะเออโรแมนติกมากเลยครับจริงๆ
แล้วปกติเราเป็นผู้ชอบดู musical อะไร
โหก็ได้มีโอกาสมาดูตอนนั้นก็ชอบมาเรื่อยๆเลยครับได้มีโอกาสดูเมื่อเรื่องแรกก็ลิขิตรักชิงรักน่าจะเป็นเรื่องแรกเหมือนกัน
เรื่องแรกครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสมาดูเรื่อยๆรู้สึกว่าเราเริ่มได้เห็นได้เสพกับการละครเวทีแล้วก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมัน Amazing จริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วเราชื่นชอบมันมากๆเลยครับ
ครับก็จริงๆ ครั้งนี้เนี่ยถามว่าชอบไหมคือครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วที่ดูละครเวทีแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ทำให้เราตกหลุมรัก เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาจจะมีแบบว่า language boundary แต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่เลยผมค่อนข้างซึมซับการสื่อสารได้ จากผู้ performer แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เขาเอามาให้เราดูในเรื่องของ Waterfall มันไม่ยัดเยียดแล้วมันไม่ได้แค่สอดแทรกเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตมันยังสอดแทรกประวัติศาสตร์อะไรต่างๆที่มันก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆแล้วทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราอินไปกับมัน
อืม โอเค
อ่ะแล้วอย่างครั้งเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นบอร์ดเวย์
ครับ
เราแบบ จากที่เราเคยดูเป็นละครเวทีแบบที่เมืองไทยกับอันเนี้ยคือเขาเหมือนยกระดับแบบข้างหลังภาพมาเป็นแบบบอร์ดเวย์ เราแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ ละครเวทีไทยมันมาถึงจุดนี้แล้ว
โหก็ถ้าขึ้นชื่อว่าเมืองไทยรัชดาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันว้าวตลอดแล้วรู้สึกว่าพอเราได้มาดูเรื่องเนี้ย มัน Amazing จริงๆนะที่แบบว่าทีมเป็นการแบบรวมทีมแบบ national แบบจริงๆอ่ะที่แบบไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันอีกคือแบบรู้สึกว่าเราทำงานคือผลงานชิ้นนี้ออกมาดีมากๆแล้วรู้สึกว่ามัน balance มากๆเลยครับรู้สึกดูแล้วมันว้าวอ่ะมันว้าวจริงๆแล้วเรา happy ไปกับมันแล้วอินกับเหมือนเราอยู่ที่นั่นจริงๆเลยครับ
ดีใจครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยแล้วที่เสพได้เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็น Waterfall เนี่ย ทุกคนสามารถเสพได้แล้วก็เข้าถึงได้รวมถึงแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีนะ ผมไม่ได้มานั่งรับอย่างเดียวแล้วว่ามันคืออะไรแล้ว เราได้รับอะไรที่มันแบบ 2-3 ชั่วโมงเต็มๆที่ผมไม่ได้แบบละสายตาออกจากเวทีเลยรู้สึกสนุกไปกับมันมากๆอยากให้คนดูลองมาดูจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งศิลปะที่อยากให้มันแบบไม่อยากหายไปเพราะทุกอย่างทุกรายละเอียดในของละครเวทีบรอดเวย์ไม่ว่าจะเป็นการร้องทุกอย่างทำนองฉากหรือว่าเรื่องราวต่างๆมันถูกเอามาไว้ดีมากๆเรา
อืม
แค่อ่านหนังสือบางอย่างเราก็มีความสุขแล้วว่าแต่นี่คือละครเวทีอ่ะ คุณได้อยู่นะ moment นั้นๆนะมันเป็นบางทีมันเป็นอีก moment หนึ่งที่ใครอาจจะยังไม่เคยเจอ
อ่า
คุณแค่ดูหนังคุณก็ดูหนังผ่านตรงนั้นนะคุณมันดูสิ่งที่ Amazing ที่มันถูกอัดมาแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเป็นละครเวทีซึ่งมันแบบณ moment นั้นจริงๆเราได้เห็นอะไรที่มันมีชีวิตจริงๆ
อ่า ครับ
มันเป็นสิ่งที่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เคยดูละครเวทีเลยต้องลองมาดูส่วนใครที่ยังไม่เคยดูไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามต้องลองมาดูจริงๆสักครั้งในชีวิต
ครับ
ถึงแม้ว่าบางทีคนอาจจะคิดว่าราคามันแพงแต่บอกเลยว่าทุกบาททุกสตางค์มันคุ้มค่าจริงๆครับ
ครับ
อ่ะแล้วเคยแบบคิดภาพตัวเองไหมว่าอยากลองเล่นสักครั้งละครเวที
โห ภาพตัวเองเหรอครับก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็ดีครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราอยากจะฝึก skill ให้แบบว่าพัฒนาที่แบบ มาถึงวันที่เราได้เล่นละครเวทีดูสักครั้งนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่
challenge มากๆเลยเนาะแล้วมันเป็นการที่แบบณ moment นั้นเรารู้สึกว่าการที่เราได้มาเล่นละครเวทีอะมันคือการที่เราได้โชว์จริงๆแล้วก็อยากจะสื่อสารกับทุกคนจริงๆพอถึงตอนนั้นผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ happy มากๆเลยครับ
ก็เคยได้ลองมาแล้วเล็กๆน้อยๆ
อาใช่เราได้ลองไปแล้ว
ใช่แต่ว่านั่นแค่แบบเศษเสี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสครับก็ต้องฝึกฝนตัวเองก่อนเพราะว่าเอาจริง
เศษเสี้ยว
skill ก็ยังไม่ถึงผมเองผมรู้สึกว่ายังไม่ถึงขอไปเก็บด้านการแสดงสักหน่อยละกัน
อืม ครับ
หรือถ้าถึงเวลาเดี๋ยวก็คงได้เจอกันที่รัชดาลัยเธียเตอร์แน่นอน
อ้าววกกลับมาที่ซีรีส์ของเราบ้าง
ครับ
ครับ
มาถึงครึ่งเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้าง feedback
ครับผม
แฟนคลับเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆกระแสของพวกเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเหมือน EP ล่าสุดเลยนะครับก็ต้องจริงต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเพราะว่า
ขอบคุณมากๆครับ
ยอด X ต้องเรียกใช้ว่ายอด X ใช่ป่ะ
ยอดเทรนก็ได้
ยอดเทรนอ่ะยอดเทรนอ่ะแบบพุ่งสูงแบบ เกือบจะ300,000อ่ะรู้สึกว่ามันก็ดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนแบบ interact กับพวกเราแล้วก็รู้สึกมีการแบบเติบโตทุกๆ EP เลยนะครับผมขอบคุณสำหรับ feedback ดีๆแล้วก็สำหรับการพูดถึงที่ดีครับ
ใช่ ครับถึงแม้ว่าร้านเราจะไม่ได้คนเยอะขนาดนั้นแต่ร้านเราคึกคัก
คึกคัก
อย่างน้อยมันทำให้คนนอกเห็นว่าเอ้ยมันคึกคักนะเผื่อมาจอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็แบบคอยดูอยู่ตลอดขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับที่คอย react คอยใส่ใจทุกรายละเอียดการแสดงของเราแล้วก็คอยช่วยกันโปรโมทร้านของเรานะครับก็
ครับ ครับ
อยากให้ร้านเสี่ยวไท่หยางไปไกลๆก็ไปด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าเริ่มเข้มข้นแล้ว
ครับ เริ่มเข้มข้นแล้ว
เข้มข้นมากๆแล้วอยากจะบอกว่า6 7 8เนี่ยนั่งไม่ติด
อ่า
5สนุกแล้วใช่ปะ6 7 8มันกว่า
โอ้ความเข้มข้นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแบบด้วยความที่ซีรีส์มันแบบมี8 EP แล้วตอนเนี้ยการดำเนินเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบไปไกลมากๆแล้วตอนเนี้ยต้องมาดูกันว่าความรู้สึกของพี่หยางกับภูมิใจเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มันจะเข้มข้นขนาดไหนเพราะตอนเนี้ยมันกำลังแบบคุณกำลังอยู่ในแบบถูกบทแล้วกำลังจะถูกบทแล้ว
อืม อืม
เออใช่นี่เราคุณแกล้งผมทำไมพี่อู๋แกล้งผมอีกแล้วอ่ะ
มันเห็นมือแล้วมันแบบสะใจดิ
มันรู้สึกมันเหมือนแบบมันอีกนิดนึงมันจะขยี้แล้วอ่ะเออแล้วเจอ EP 6นี้ผมรับประกันเลยว่ามันเป็นอะไรที่ EP 5ว่า
ร้านแตก
เออจริงๆร้านแตก
ไม่ใช่ยอดวิวนะหมายถึงว่า
มินิมาร์ท
ร้านมินิมาร์ทใช่
เออร้านแตก
คนคับคั่ง
เออครับ
แล้ว spoil EP ที่เหลือหน่อย แฟนคลับต้องเตรียมอะไรระหว่างหนู
โอ้โห
เ
เตรียมไว้ทั้งคู่มีอะไรก็เตรียมมาให้หมด
ตรียมใจโล่งๆนี่
เตรียมใจโล่งๆยาดมเสี่ยวใช่ยาดมเสี่ยวไทหยาง
ยาดมเสี่ยวไทหยาง เราไม่มีขายด้วยประเด็นอะ
เออใช่ฟินทุกลมหายใจ
ไปเตรียมซื้อเสื้อมาเพราะว่าเราขาย merchandise ไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าเผื่อแบบเฮ้ยเราจะได้เจอกันหรือเปล่า
ใช่ มีแต่ตุ๊กตาแมวเท่านั้นแหละหมาแมวเท่านั้นแหละที่จะฮีลใจคุณได้ตอนนี้
อยากเห็นร้าน ใช่แล้วก็อย่างห่นึ่งเตรียมรักพี่หยางเยอะๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งความเป็นแม่น้องหยางไว้น้องอาจจะ
ใช อืม
ตัดสินใจอะไรไปไม่ดีก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็เสื้อนะครับซื้อได้แล้วสั่งได้แล้วนะครับทาง
เออ
Love in Translation นะฮะจริงครับ
อ่า นี่เขาเคลมไว้แล้วว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าใครที่แบบเป็นทีมแบบภูมิใจก็ฝากเชียร์ภูมิใจแล้วก็ให้กำลังใจภูมิใจเยอะๆนะครับอย่าให้น้องต้องเสียใจอะไรอย่างนี้เลยนะครับอืม
อนาคตอยากเปิดมินิมาร์ทด้วยกันไหมคะขายเก่งขนาดนี้
โอ
อยาก้เปิดร้านด้วยกันไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดร้านออนไลน์ลองดู
เออ
ลองจากขายออนไลน์ก่อน
เราขายออนไลน์ก่อน
เดี๋ยวว่ากัน
อะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจจะเปิดอะไรด้วยกันนี้ไม่รู้
เออ
อ่ะแล้วอย่างคนข้างๆเพื่อนๆรอบๆตัว อะไรอย่างเงี้ยเขาดูซีรีส์เรา
ดูเพื่อนทักมาแซวด้วยบอกว่าโห ทักมาไม่ต้าอู่นะทักมาโหพี่หยางครับเดี๋ยวผมคงเข้าถึงตัวคุณไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกเวอร์เกินยังไม่ขนาดนั้นแล้วเพื่อนก็แซวแบบตึงอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแบบทักมาแซวพาเพื่อนดูบ้าง
ครับ feedback ก็ใกล้ตัวที่สุดเลยครับไม่
<coughs>
คือน้องไดมอนด์ไดมอนด์เนี่ยเจอทีไรคือน้องเขามาแซวตลอดเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่ไดมอนด์แบบน้องๆนักแสดงแล้วว่าเพื่อนๆนักแสดงที่แบบอยู่ด้วยกันนะผมก็จะแซวแซวตลอดเลยเวลาเจออะไรเงี้ยในแบบเพื่อนๆ Across the Sky คือแบบว่าเจอกันทีไรคือแบบแซวทุกทีอะไรเงี้ยมดขึ้นมดขึ้นแล้วนะ EP ที่แบบเนี่ยอะไรน่ารักแบบเห็น moment น่ารักก็มาแซวเราอะครับ
แล้วแบบ EP สุดท้ายอะค่ะ คิดเอาไว้ไหมว่าอยากดูแบบแฟนอะไรที่จัด
โอ้
พร้อมเป็นแฟนใน EP สุดท้าย
จริงๆ
ยังไง อะไรมองอะไร
เราต้อง
อ๋อ
ต้องตอบยังไง
อันนี้ไม่รู้ต้องรอดูในเพจคือเราอะคิดแหละแต่ว่าทำได้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่เรา
อันนี้ไม่รู้ รอ ครับ อ่า
มันอยู่ที่บริษัทนะครับ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่เราเลยอยู่ที่ทีมงานอยู่ที่ทางช่องวัน 31 ในการจัดทำอะไรพวกนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ก็คือถ้า
<coughs> มันไม่ได้อยู่ที่ตัวนักแสดงการจัดอีเวนต์ขึ้นมามันอยู่ที่ทางช่องวัน 31 ถามว่าเราอยากไหมเราอยากอยู่แล้วเราพูดมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับอยู่ที่ทางทีมแล้วกัน
ครับ เออ ทางทีมแต่ถ้า
อ้อนๆหน่อยไหมว่าถ้า EP 7ขึ้นเทรนด์ที่1อีกแบบจาก EP
จริงถ้าจะไปดู EP 8 ด้วยกันทั้งทีอะแสดงว่า EP 6 EP 7 มันต้องมาแล้วแหละ
เออจริง
อย่างน้อยอะ ถ้า EP 7 อะ500,000อะคือมีการันตีแน่นอน
การันตีแน่นอนนะครับผม ก็ช่วยกันไปเรื่อยๆนะครับผมครับ
ครับ
ค่ะฝากถึงเพลงหน่อยจะมีเพลงอื่นๆซีรีส์ปล่อยเพิ่ม
ครับก็มีเพลงปล่อยเพิ่มแน่นอนครับเพราะว่ามันมีเพลงของพี่อู๋ไปแล้วนะครับผมนี่เป็นตัวแทนแบบสื่ออารมณ์ของพี่หยางนะครับผมมันก็ต้องมีฝั่งของน้องภูมิใจบ้างนะครับเพราะเร็วๆนี้นะครับผมก็จะพูดได้เลยไหม ก็ EP 6นะ EP 6ได้ฟังแน่นอนครับผม เสาร์นี้แล้วนะครับผม EP 6นะผมจะได้ฟังเพลงของน้องภูมิใจกันแล้วนะครับผมก็มาฟังกันเยอะๆด้วยนะครับ
แล้วจะมีเพลงของพี่หยาง
เพลงอ๋อ รักไม่รู้ภาษาใช่ครับมีไปแล้วใช่เป็นเพลงรักไม่รู้ภาษาเป็นเพลงซีรีส์ของพวกเราด้วยใช่ครับ
รักไม่รู้ภาษาครับมีไปแล้วฮะ ใช่ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาดูซีรีส์ของเราให้แบบติดเทรนด์ที่หนึ่งกันเยอะๆ
ครับ
ครับผมก็ฝากพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับผมก็เป็นผลงานแสดงซีรีส์ด้วยกันเรื่องแรกนะครับผมก็ฝากรักไม่รู้ภาษาไว้ด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์ romantic comedy จริงๆมันก็มีดราม่าเข้ามาด้วยมีหลายอารมณ์มากๆอยากให้ทุกคนเข้ามา enjoy มาสนุกกันนะครับผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนเข้ามาดูเนี่ยจะมีรอยยิ้มกลับไปแน่นอนนะครับสามารถรับชมได้ทางช่องวัน31ทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับผม
สามารถดูย้อนหลังได้ทาง True ID นะครับสำหรับ International Fan เนี่ยดูได้ทาง iQIYI นะครับ
ครับ
โอเคให้ฝากขอบคุณแฟนๆที่แบบติดตามเรามาตั้งแต่ ซีรีส์เริ่ม on ที่แบบปั่นช่วยปั่นเทรน
อันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของผม หรือแฟนๆของน้องออฟโรดหรือแฟนๆเราทั้งคู่นะ ทุกคนเลยนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแล้วคอยแบบว่าดูซีรีส์ของเรานะครับผมแล้วก็คอยอุดหนุนพวกเรา
อืม
นะฮะต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่เป็นกำลังใจ เพราะว่าเราก็ใหม่ด้วยผมใหม่ด้วยในด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบนะฮะก็ฝากบอกต่อนะครับผมเอาไปดูกันแบบเฮ้ยสนุกกว่าอะไรอย่างงี้ฝากช่วยขายต่อด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับก็จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างคือเรารับรู้จริงๆเรารับรู้ว่าทุกคนแบบสนับสนุนพวกเรามากน้อยแค่ไหนเราก็พยายามทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็มอบความสุขให้ทุกคนได้มากที่สุดนะครับผมยังไงก็ฝากบอกต่อแล้วก็ฝาก
ครับ
support พวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดแบบนี้กันไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากเนี้ยค่ะหลังจากซีรีส์จบอะจะมีผลงานอื่นๆให้ได้ติดตาม
อันนี้ต้องรอติดตาม
รอติดตามนะครับผมในอนาคตนะครับ
รอติดตามครับ spoil ไม่รู้เหมือนกันนะเส้นทางอนาคต
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรจริง
จริงๆเราไม่รู้เลยว่าหลังจากซีรีส์จบจะเป็นยังไงแต่ว่าก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆได้ไปเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ใช่
ก็โซเฟียไว้
ใช่ครับ
ครับ
อะไรนะครับ
แบบจะมีไปมีต่างประเทศ
แฟนมีตต่างประเทศอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับในตัวเราคือเรารับทราบมาว่ามีแต่เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะโดนยกเลิกหรือเปล่า
อืม
<laughs> ใช่แบบว่าไม่อยากตั้งความหวังเนี่ยจะร้องไห้แล้วกลัวเหมือนกันว่าจะโดนยกเลิกก็ เอาเป็นว่ายังไงเราถ้ามีแฟนๆต่างชาติยังไงเราจัดแน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะฮะถ้ามีแฟนต่างชาติยังไงเราก็ต้องจัดอยู่แล้ว
ครับผมเราเต็มที่อยู่แล้วถ้าแบบมีงานที่ไหนต้าห์อู๋ออฟโรดไปที่นั่น
ใช่ผมไปประเทศไหนผมก็จะร้องเพลงประเทศนั้นทุกประเทศเลย
ครับ เออ
ไปอินโดร้องเพลงอินโดไปสเปนไปบราซิลผมร้องเพลงสเปนนี่ผมฝึกเพลงสเปนมาแล้วนะ Respetabo Público นี่
เออ นี่
ผมฝึกหลายภาษาอยู่ตอนนี้คนนี้จีว่า
こんにちは
เออภาษาจีนนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่อนข้างคล่อง
เออค่อนข้างคล่อง
ได้หมดเลยเวียดนามก็ได้
อืม
รอมีแฟนคลับสิผมไปได้ทุกที่แน่นอน
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert
ได้ครับผม
ได้ครับ
แล้วมือ วางระวังยิกยิก ขอโทษขอโทษ อ่ะ